โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเกม Free Fire ของเราก็ re-rank โดดร่มไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับบันทึกซีซั่นของซีซั่นที่26ผมก็จบไปอย่างสวยกับ rank แดงครับผมนี่และทีนี้เราก็จะได้ขึ้นซีซั่นต่อไปแล้วก็คือซีซั่นที่27ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างแล้วก็จะมาดันสักเกม2เกมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างและหลังจากนั้นผมก็จะกดยาวๆเลยครับผมอันดับแรกเนี่ยก็จะมีรางวัลของฤดูกาลใหม่นะครับแล้วก็คือมีอะไรเยอะแยะครับผมเราก็รับรวดเดียวไปเลยสิครับและ skin ของซีซั่นนี้จะเป็น skin ของสเปนนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวทุกอย่างให้อีกทีเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยผมก็คือรีมาอยู่ rank Plat แล้วดูเสื้อดิครับทุกคนเสื้อของ rank แดงครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะเท่ไปเลยทีเดียวครับผมเราดูดินี่เห็นแล้วคือรู้สึกเฟี้ยวมากเลยครับผมกับเสื้อ rank แดงครั้งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวรางวัลต่อเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยทางด้านของรางวัลพวก rank Gold เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับทางด้านของพวก silver ก็จะมีแบบรูปพื้นหลังบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับและต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ rank Diamond นะครับแต่ว่าอันดับแรกผมขอมาบอกถึงปืนกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเราขึ้น rank Gold เนี่ยเราก็จะได้รับเจ้าตัวปืนสเปซนี้มานะครับผมส่วนทางด้านของ StatTrak เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนคือเปิดคลิปมาตื่นเต้นมากเลยมากเลยทุกคนคือหลังจากที่ผมเนี่ยแบบไม่ได้เล่น Free Fire มานานนะครับเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมแบบไม่ค่อยว่างไงทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็แบบกลับมาว่างอีกครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยรางวัลก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนเราก็สามารถแบบเล่นกันได้ชิวๆนะครับส่วน StatTrak ของปืนสเปซที่เขาแจกเนี่ยก็เหมาะกับสำหรับคนที่ยังไม่มี skin นะครับอย่างเช่นผมนี่ก็ไม่มี skin สเปซเหมือนกันนะครับก็จะเป็น skin ประมาณนี้นะครับชิวๆเราก็สามารถเอามาใช้กันได้นะครับและตอนนี้สิ่งที่เรารอกันก็มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมากด rank ใหญ่ครับผมนี่อันดับแรกเราก็จะขอทำการเชิญรักษาการของ clan รีวายอีสปอร์ตของผมกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนซึ่งคนนี้เนี่ยคือรักษาการของ clan ผมแล้วก็ทุกคนครับผมนี่ยังแบบไม่ค่อยได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับ clan ตัวเองแหละทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเข้ามาอยู่เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมเราก็เม้นกันมาได้เลยครับผมจะเป็นการเม้น UID แล้วผมก็คือจะทำการคุยแล้วก็รับเข้า clan นะครับช่วงนี้นี่ก็แบบรับคนเข้า clan อยู่นะครับนี่แล้วก็ตอนนี้เรามากันแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งจะ re-rank ไงทุกคนแล้วก็คือ มีแต่คนที่แบบเป็น rank Grand ของซีซั่นเก่าๆมาดันนะทุกคนดูดิก็แบบแต่ละคนนี่ก็ตึงมากใช้ได้เลยครับผมนี่แต่ละคนก็จะแบบมีแรงดันวิญญาณที่แบบแตกต่างออกไปนะครับเราก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับแล้วก็ จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแต่ว่าทุกคนครับอยากให้ผมเล่นไหมทุกคนเราเม้นกันมาตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเป็นว่าเราจะเล่นทำการแบบเล่นสักนิดนึงเนาะทุกคนคืนนี้มันไวไปเรายังไม่อยากจบคลิปเลยทุกคนเนื่องจากแบบเพิ่งเปิดมาทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นผู้เล่นระดับแรงแกก็คือเหงื่อเต็มมือผมเลยทุกคนดูดิเราจะไหวไหมเนี่ยทุกคนตอนนี้นี่คือแบบคนเต็มแล้วแล้วก็มีแบบสไตล์กล้ามทองมาครบเซตเลยทุกคนเราก็แบบชิวๆนะครับคือระดับผมนี่แบบไม่เคยหวั่นใครอยู่แล้วแล้วอันนี้อะไรทุกคนมันน่าจะเป็นของเข้ามาใหม่มั้งเนี่ยทุกคนเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยทำการเล่นเกมอะไรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับผมส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการเลือกที่โดดแล้วก็หาที่ตายกันดีๆนะครับสไตล์ไรเนอร์ไม่สิทุกคนเราจะยังไม่ตายเราต้องอยู่รอดให้ต่อไปสิเราอาจจะอยู่รอดจนถึงสิ้นสุดตอนนี้นะครับผมก็จะเป็น map ของนิคมรถร้างนะครับและเราเนี่ยจะทำการดูนะครับว่าจะลงตรงไหนดีนะครับวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะแบบลงปุ๊บตายเลยก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่น่าจะแบบเล่นทั้งคลิปแหละทุกคนเราก็แบบไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวหาทางลงกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วถ้าเกิดว่าผมแบบบางทีอาจจะแบบพูดไวไปหรืออะไรยังไงเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การพูดนะครับนี่และตอนนี้เราก็จะลงเมืองนี้เลยครับผมเราก็มีคนอยู่2ตัวด้วยนะครับอันนี้คือจุดยุทธศาสตร์นะครับนี่ทีนี้เราก็ลงไปเลยสิครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าไม่สิมี2อยู่ข้างล่างแล้วก็มี2อยู่บนด้วยเท่ากับว่ามันลำบากและทุกคนจังหวะนี้อีกอย่างนะ มือของผมนี่ก็แบบกำลังจะเปียกเหงื่ออยู่เลยทุกคนเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะไหวไหมเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็แบบแทบจะไม่ได้แตะ Free Fire เลยนะแล้วปืนนะปืนเฮ้ยไม่นะเฮ้ยใจเย็นไอ้นี่มันมีปืนทุกคนไม่นะผมยังไม่อยากตายแล้วก็เรียบร้อยครับผมนี่แหละครับคือการเล่นกับพวก rank Grand ของซีซั่นที่แล้วนะครับเราโหลดปุ๊บเนี่ยเราก็จะตายประมาณนี้แหละครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นไว้ว่าว่างๆเนี่ยผมจะมาทำการทำคลิปแบบลงแรงอะไรประมาณนี้แล้วก็ลงให้คนดูได้ดูอย่างสนุกสนุกครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องไปแล้วนะครับนี่ไงทุกคนผมบอกแล้วนี่คือความตายของผมยังไงล่ะทุกคนบอกแล้วไงว่าผมลงปุ๊บผมต้องตายอ่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ